ผู้ที่ได้รับรางวัล คมชัดลึก ลูกทุ่งอวอร์ด ปี 2566 ประเภทยอดเยี่ยม สาขารางวัลศิลปินลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมในปีนี้ ได้แก่ ใครนะ ใครอยากให้ใครได้ หล่อๆทั้งนั้นเลย ได้แก่ ไผ่พงศธร กับเพลงสังหารอ้ายสาสังกัดแกรมมี่โกลด์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
พี่ชายของเราเอง
ใช่แล้วสุดยอดเลย
ไผ่พงศธรนักร้องลูกทุ่งขวัญใจชาวไทย เจ้าของฉายาหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลหนุ่มตามฝัน เป็นตัวแทนนะครับของคนรุ่นใหม่ หนุ่มสาวที่เข้ามาตามหาฝันนะครับหางานทำหาเงินในเมืองหลวงที่ไม่ว่าจะออกมากี่เพลงก็ดังหมดทุกเพลงเลยจริงไม่จริง
จริงค่ะ
จริงใช่ไหมล่าสุดนะครับทำอัลบั้มอยากซื้อบ้านนอกอยากซื้อบ้านนอกให้แม่ แถมพาคุณแม่นะครับร่วมแสดง MV ด้วย
ว้าว
เสียงปรบมือต้อนรับพี่ไผ่อีกสักครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอีกท่านหนึ่งที่เวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ใช่ หล่อเสมอต้นเสมอปลายมากเลยนะคะ
ถูกต้อง
ขอขอบพระคุณคุณฟอสสิทธิชัยไหทองคำและคุณยูกิไหทองคำค่ะ
ครับผม
ค่ะ และขอขอบคุณคุณปิยวิทย์ดำรงสัตย์ด้วยนะคะ
ครับขอเชิญพี่ไผ่ครับกล่าวอะไรสักนิดครับ
ขออนุญาตใส่เป็นภาษาอีสานนะครับ <laughs> ขอบคุณ GMM แกรมมี่โกลด์นะครับขอบคุณบริษัทแกรมมี่นะครับผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ ทั้งผู้เขียนเพลงแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับแล้วก็ทีมงาน PR นะครับทีมงานผู้จัดการแล้วก็คนที่ เหตุงานทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับแล้วก็ขาดบ่ได้คือ แฟนเพลง นะครับที่น่าฮักทุกผู้ทุกคนแล้วก็ทุกคะแนนโหวตนะครับแล้วก็ขอบคุณ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด นะครับที่ให้รางวัลที่ยิ่งใหญ่อันนี้นะครับแล้วก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับ แฟนๆแล้วก็คนทำงานทั้งเบิดนะครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆให้ไผ่พงศธร